สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้พบกับผมทันนะฮะมาเจอกันอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวกับปัญหาของ Windows 11 นะครับ หลังจากที่ Microsoft เนี่ยได้เปิดตัว Windows 11 นะฮะต่างๆ นานานะครับผม หลายคนก็ได้ใช้ได้ลงผ่าน Windows Insider โปรแกรมบ้าง ผ่านไฟล์ ISO บ้างอะไรต่างๆนะครับ ก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ใช้นะฮะ แล้วก็ความรู้สึกที่ใช้ตอนแรกก็คือ โอ้ว้าว มันช่าง เหมือนช่างสวยจริงๆ แม่สาวน้อย แบบเรียกได้ว่าเป็น Windows ที่ เป็นการออกแบบที่เยี่ยมยอดนะฮะ อันนี้ต้องพูดก่อนนะครับว่ามันเป็นเวอร์ชัน Dev นะเป็นของ Developer นะครับ ก็คือนักพัฒนานะครับ ไม่อยากให้ว่าไปว่าแบบ เอ้ย Windows 11 มันไม่ดี คือตอนนี้มันไม่ดี ตัวเต็มมันยังไม่มา โอเค เดี๋ยวเราก็มาพูดกันก่อนว่า ตอนนี้มันเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้สำหรับที่ผมเจอมาคือ 1 เข้าโปรแกรมตัดต่อไม่ได้นะฮะ Sony Vegas นะฮะ อันนี้ที่ผมเจอนะ Sony Vegas อะไรอย่างนี้ ส่วน Adobe เนี่ย ผมเข้าหมดแล้ว ก็เข้าได้ทำงานได้ปกติดีนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นเกมเนี่ย ผมไม่ค่อยเล่นเกมอะเดแต่ถ้าเป็นเกมก็ถ้าที่เล่นนะครับ ผมเล่น Apex อาทิตย์ที่เทนะ Apex เนี่ยได้เกมแบบ FPS ทั่วไปอะได้ครับ เป็นบางเกมนะ อันนี้ผมไม่ได้ test ทุกเกมนะ ก็คือมันก็ยังมีหลุดมีบั๊กมีอะไรต่างๆนะฮะ ก็อยากให้เข้าใจกันบ้างครับว่า Windows 11 ตัวนี้ มันปล่อยออกมาเพื่อให้นักพัฒนาเขาได้แบบ ได้ใช้ได้สำรวจว่า ตอนนี้มันมีอะไรต้องแก้ไขมีอะไรบกพร่องบ้างนะฮะ ส่วนพี่ๆน้องคนไหนครับ อาการเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการลง Windows 11 นะฮะ เม้นไว้ข้างล่างได้เลยครับ ว่าแบบใช้มาแล้วเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่ามันว้าวมากเลย ว่ามันแย่มาก แสดงความคิดเห็นได้ครับ ด้านล่างนะฮะ ขอร้องเถอะว่าแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันนะฮะ ผมเหงามากเลยครับ ผมใจเกเรมากตอนนี้ ผมอยากคุยกับแบบ ผู้ติดตามของผมนะครับ อยากคุยมากๆเลยครับนะ ช่วยกันคุยหน่อยนะ เออ จริงๆ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ในเมื่อการใช้ Windows 11 มันมีปัญหานะฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนการ roll back นะฮะ กลับไป Windows 10 เหมือนเดิมครับ ก็หวังว่าคงจะมีคนที่คิดเหมือนผมนะฮะว่า เฮ้ย อยากกลับไป Windows 10 จังมันทำยังไงเนี่ย เออ โอเคนะก็เดี๋ยวมาชมกันเลยนะฮะว่าการย้อนกลับไป Windows 10 เนี่ย มันทำยังไงนะฮะ ไปดูกันเลย โอเคครับ เราก็อยู่ที่หน้า Desktop นะครับผม เดี๋ยววิธีการเริ่มแรกเนี่ยครับ เราก็ไปตรงที่ Start นะครับ นี่ Start เลย แล้วเรามาที่ Setting ครับ ใครไม่มีก็พิมพ์ได้ครับคำว่า Setting นะครับผม Update and Security นะฮะ พอเรามาตรงนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะฮะว่าต้องไปตรงไหนก่อน Recover นะฮะ นี่ครับ ตรงนี้เลย Recover นะฮะ นี่ครับ ตรงนี้เลย Go back to the previous version of Windows 10 นะครับ นี่ครับ previous Windows 10 นะฮะ นี่ครับ แล้วก็กดตรงนี้เลย ถ้าเราไม่ติดอะไรนะฮะเราก็กดไปได้เลยครับ แบบไม่ได้มีอะไรที่สำคัญก็นะ กดไปนี่อย่างนี้ แล้วเราก็รอนะครับ โอเค อันนี้เขาก็ถามว่าทำไมคุณถึงอยากกลับไป Windows 10 นะครับ เราก็บอกไปกันเลยครับว่าแบบพวกโปรแกรมหรือว่า อุปกรณ์เนี่ยมันไม่ทำงานบน Windows 11 นะฮะ ผมก็บอกอย่างนั้นแล้วกัน แล้วก็กด next ไปเลยนะครับผม Next หลังจากนั้นนี่มันบอกว่าก็คือให้เราเช็คอัปเดตไหมเผื่อว่าแบบ เผื่อว่าจะมี อัปเดตล่าสุดมาอาจจะช่วยแก้ปัญหาของคุณได้นะ นะ โอเค เราก็บอกว่า no thanks นะครับ ไม่ต้องนะครับ What you need to know นะครับ สิ่งที่คุณต้องรู้นะครับว่าก็คือ มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยใช้คอมไม่ได้สักครู่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ มันบอกให้คุณเนี่ยแบบว่าเปิดคอมไว้เลย รอ ก็คือให้ทิ้งไว้นั่นเองนะฮะ ก็คือถ้ากดไปแล้วเนี่ยเราก็จะใช้คอมไม่ได้เลยนะ ก็คือแล้วก็มันบอกว่า หลังจากที่กลับไป Windows 10 แล้วเนี่ย มันก็บอกว่าคุณอาจจะต้องลงโปรแกรมใหม่นะ ในบางโปรแกรมโอเค มันอาจจะมีsetting ที่เปลี่ยนไปบ้างนะครับ แล้วมันก็ถามว่าคุณได้ backup your file หรือยัง เวลาเราทำอะไรเกี่ยวกับ Windows อย่างเงี้ย เราก็ควร backup ไฟล์ไว้เผื่อมีปัญหานะฮะ โอเคสำหรับใครที่ทำตามนี้แล้วก็ หรือใครไม่มีไฟล์ให้ backup นะครับ กด next ได้เลยนะฮะ Don't get locked out ก็คือถ้ามันเปิดมาอีกรอบเนี่ย ก็คือมันจะเปิดมาให้ หน้านี้เลย มันจะเสร็จเลยนะ Thanks for trying out this build ก็คือมันบอกว่าขอบคุณที่ได้ลองใช้ Windows 11 นี้นะ ก็คือ build เนี้ยก็คือเวอร์ชันนี้นี่แหละ โอเค โอเค เดี๋ยวเราก็ไปที่ go back early นะครับ build นะฮะ นี่ครับ เราจะกลับไป Windows 10 แล้ว โอเค restart แล้วฮะ ก็รอประมาณหนึ่งนะ อาจจะนานนิดนึง แต่ก็รอได้ รอได้ มา อันนี้ก็มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ หวังว่าคงจะไม่นาน แต่ผมว่ามันน่าจะเร็วกว่าการที่ ลง Windows 11 นะ การกลับไปเนี่ยมันน่าจะเร็วกว่า โอเค ตอนนี้ก็จอมืดจัดๆเลยนะฮะ นี่ครับ restore your previous version of Windows นะครับนะ ถ้าเสร็จขั้นตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ แล้วก็รออย่างเดียวครับ มีหน้าที่รอตอนนี้ก็ได้ Windows 10 กลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ กับ Lock Screen ใจเกเรสุดๆนะครับลูกพี่ของผม เดี๋ยวเราไปสำรวจดูเลยว่า 10 จริงไหมเนี่ย แต่น่าจะ10 จริงแล้วแหละอันเนี้ย <laughs> ถือว่าสำเร็จนะฮะ มันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะ เพราะว่ามันเพิ่ง rollback กลับมา ก็เลยอาจจะ นานหน่อย แล้วก็ CPU เครื่องนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ ช้านิดนึงนะ2 core 4 thread โอเค เรียบร้อยครับ เราก็กลับมาแล้ว โอเค อันนี้แล้วก็ continue ไปนะครับ อันนี้ผม cancel นะ cancel ไว้ โอเค นี่ครับเรากลับมาแล้ว แต่ว่าอาจจะเละเทะนิดนึงนะฮะ แต่ดีเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค Windows 10 แท้แน่นอนนะครับ เป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับการ rollback Windows 11 กลายเป็น Windows 10 นะฮะ ก็หวังว่าเพื่อนๆ หลายคนคงจะทำได้นะฮะ ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมครับ ถ้าใครทำได้แล้วก็ช่วยเม้นบอกด้านล่างด้วยนะฮะ ว่า เอ้ย ผมทำได้แล้วอะไรอย่างนี้ โอเคนะ มันจะได้แบบเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไงว่าแบบ เอ้ย ผมทำคลิปมาเนี่ย มีคนทำตามผมแล้วแบบแล้วทำได้เนี่ย ผมค่อนข้างผมชื่นใจนะ ว่าแบบ คือมีคนดู มีคนทำตาม มีคนมาบอกไงว่าแบบโอ๊ยทำได้เพราะผมเนี่ยโอ้โหผมชอบมากเลยนะ โอเคนะ ก็ไงก็ฝากช่องนี้ด้วยครับ thuntsr นะครับ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวกันจริงๆนะครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายนะฮะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะเป็นเรื่องอะไรนะฮะ ไว้คอยติดตามชมได้นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณนะครับ ไปละ บ๊ายบาย วู้
Then you